สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ Sisaket Channel นะครับวันนี้ผมอยู่ ถนนเส้น 226 นะครับคุณผู้ชมจากเมืองสุรินทร์จะมุ่งหน้าไปยังอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเจอตลาดขายของป่านะครับเดี๋ยวจะพาทุกท่านเดินชมนะครับ โอ้โหซึ่ง น่าสนใจมากๆนะครับคุณผู้ชมครับโทษด้วยครับตลาดในเอื้อนตลาดหยังครับเนี่ย
สะพานลำชีจ้ะ
อ๋อตลาดสะพานลำชีบ่ครับมันเป็นเขตของอำเภอหยังครับเนี่ย โอ้เขตอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์บ่ โอ้ตลาดสะพานลำชีเนาะ นั่นแหละครับคุณผู้ชมตลาดสะพานลำชีอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับเดี๋ยวเราเดินไปชมบรรยากาศกันครับ โอ้น่าสนใจนะครับพี่น้องครับ โอ้น่าสนใจนะครับพี่น้องครับเห็ด ตลาด ริมลำชีนะครับคุณผู้ชมครับตลาดริมลำน้ำชีนะครับ นี่แหละครับพี่น้องครับโอ้เห็ดพงเห็ดพอเพิ่นก็หลายนะครับพี่น้อง
แบบไหนเอาแบบไหน
สุดยอดครับ ครับพี่น้องครับเห็ดน่าสนใจมากๆเลยนะครับพี่น้องครับ ของป่าตามฤดูกาลเลยแม่นบ่ครับเนี่ย หาน้ำปลาแถวบ้านเฮานี่เลยบ่ครับเนี่ย
ป่าบ้านเฮาเลยครับ
เขาเอิ้นว่าตลาดริมลำน้ำชีบ่ครับลำน้ำชีกับแม่น้ำชีนี่คนละอย่างแม่นบ่ ฮะ แม่นบ่ ลำน้ำชีนี่บ่โอ้ลำน้ำชีแต่ว่าเขตอำเภอกระสังเนาะบางนี่เขตอำเภอกระสัง
เป็นแม่น้ำเป็นเขตบาง
โอ้ลำน้ำชีครับ เอาขอบคุณครับเดี๋ยวผมสิย่างเบิ่งตลาดก่อน โอ้มีแต่ของปลาน่าสนใจนะครับพี่น้องครับ เพิ่นพ่อค้าเพิ่นบอกเมื่อกี้เพิ่นบอกว่าถ้าเป็นตอนเช้านี่สิของสิหลายกว่านี้เด้อครับพี่น้องเพิ่นว่า โอ้พี่น้องตลาดนี่น่าสนใจแห้งนะครับพี่น้องครับ มีแต่เห็ดแบบของปลาเลยนะครับพี่น้องครับตลาดนี่ ตลาดริมทางเนาะตลาดถนน226บ่ครับเส้นนี่ ตลาดริมทางถนน226ริมลำน้ำชีเนาะ ตลาดริมลำน้ำชีเนาะตลาดเนี่ย
เนี่ยกระด้งเนี่ย เดี๋ยวนะ
โอ้น่าสนใจแห้งพี่น้องเห็ดกัน สดๆจากป่าเลยบ่ครับเนี่ยโอ้สุดยอด บ่
นี่ยังแดง
เพิ่นว่าบ่ทันได้เอาขี้ดินออกอยู่เพิ่นว่า
มา
50 บาท
น่าสนใจแห้งครับพี่น้องครับ
เอาว่าเนี่ย
นะครับ
อันบุกกองตูมว่าไง
นั่นแหละครับพี่น้องครับก็เป็นบรรยากาศของตลาดขายของปลาริมลำน้ำชีนะครับถนน 226 เขตอำเภอกระสังจังหวัดบุรีรัมย์นะครับพี่น้องครับ เอาละครับพี่น้องครับก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ติดตามการรายงานนะครับคุณผู้ชมพบเจอ สถานที่ที่น่าสนใจจะนำมาเสนอมานำมาฝากทุกท่านแบบนี้นะครับคุณผู้ชมขอบคุณครับสวัสดีครับ